สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 นะคะ ดูกันในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพค่ะ ก็มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ด้วยนะคะ วันอังคารนี้นะคะสำหรับสีมงคลค่ะ ใครที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์ใช้แดงเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เรื่องของการงานความสำเร็จเนี่ยเน้นดำกับม่วงค่ะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ไม่ใช้สีดำนะคะเว้นสีดำเอาไว้นะไปเลี่ยงไปใช้สีอื่น สีม่วงก็เป็นสีที่ควรจะยกเว้นหรือเป็นสีต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ เรื่องของการเงินนะคะใช้ส้มเป็นหลักใช้ได้สำหรับคนเกิดทั้ง 7 วันเลยค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือเหลืองกับขาวนะคะ แม่หมอฝากกดติดตามคลิปให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เรามาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ217 217 การงานวันนี้งานดีแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำงานออนไลน์ งานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งการเดินทางงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆนะคะ ถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นกว่าอาชีพอื่นๆนะส่วนคนที่ทำงานประจำทำงานทั่วๆไปหรือ เขาเรียกว่าทำงานแบบทำงานบริษัททำหรือทำกิจการส่วนตัว ในภาพรวมในแง่รวมอื่นๆนะคะ ในแง่อื่นเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นวันของความสำเร็จให้ได้เห็นนะคะ มีความสำเร็จให้เห็นหลังจากที่คุณทุ่มเทมานาน คุณจะเริ่มมีข่าวดีนะคะ มีข่าวดี มีความสำเร็จให้เห็นนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การขยับขยายหรืออะไรก็ตามแต่นะ ถือเป็นวันที่ดวงการงานดีแล้วก็โดดเด่น เพราะฉะนั้นขอให้ทุ่มเทต่อไปนะคะ เรื่องการเงิน ถือว่าโอเคค่ะเงินดีเงินมั่นคงนะเด่นในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะความน่าเชื่อถือนะหรือการวางแผนการเงินที่ดีนะถือว่าวันนี้การเงินไม่ต้องห่วงค่ะยังคงต้องแต่ยังต้องขยันทำงานอยู่นะคะ <laughs> เพื่อให้ได้เงินเยอะขึ้น เรื่องความรักเนี่ยเสน่ห์แรงนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะมีคนชอบมีคนมาจีบนะ แต่ว่าคุณเองคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบใครฉันจะอะไรยังไงเพราะว่าเนื้อหอมไง <laughs> ก็เลือกไปก่อนก็แล้วกันนะคะหลายๆท่านอาจจะเจอคนที่มาชอบมาคุยแล้วแบบว่าเจ้าชู้มีเสน่ห์แต่คุณก็อาจจะยังคาดเดาไม่ได้หรือคาดหวังไม่ได้นะคือบางทีมันอาจจะเป็นแค่อาจจะคุยกันแค่ช่วงระยะหนึ่งแล้วก็หายกันไปหมดอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะก็ค่อยๆดูค่อยๆเลือกกันแล้วกันค่ะ ความรักของคนมีแฟนมีคู่นะคะถือว่าดีนะหลายๆท่านหลายๆคู่นะต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับผิดกันเรื่องของเสน่ห์ไม่ว่าเสน่ห์ตัวคุณหรือเสน่ห์ของแฟนนะคะอาจจะมีความหวาดระแวงบ้างหรือมีคนมาทำให้หวั่นไหวบ้างก็อย่าได้ เขาเรียกว่าอย่าหวั่นไหวคุณมีแฟนแล้วนะคะคุณมีแฟนแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพิจารณาคนอื่นแล้วนะคะนะสนใจแฟนอย่างเดียวเพื่อลดปัญหาค่ะ สุขภาพนะคะ ถือว่าสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงค่ะที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็ยังคงสุขภาพดีเหมือนเดิมนะคะคนที่ป่วยอยู่นะคะคนที่กำลังเจ็บป่วยก็จะมีข่าวดีนะคะได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีสุขภาพจิตใจดีแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็จะมีข่าวดีเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ115 115เรื่องการงานอาจวันนี้อาจจะมีความตึงเครียดบ้างเล็กน้อยนะคะอันนั้นก็ต้องเคลียร์อันนี้ก็ต้องจัดการนะเป็นวันที่ต้องจัดการ ธุระปะปังต่างๆเรื่องของการงานนะอาจจะต้องใช้ความเข้มงวดมากขึ้นนะคะการในการบริหารจัดการการควบคุม นะหรือท่านไหนที่ทำงานประจำนะคะอาจจะได้รับแรงกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่แรงกดดันจากหัวหน้าอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเครียดพอสมควรนะคะขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะคุณจัดการไปที่ตามที่เห็นสมควรเลยแต่ว่ายังต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความอดทนให้สูงหน่อยนะคะ การเงินนะคะการเงินถือว่าดีค่ะนะมีเงินใช้จ่ายเนาะอาจจะต้องมีวินัยให้มากขึ้นหน่อยต้องพยายามหักห้ามใจนะบางทีความอยากความต้องการซื้อความต้องการที่จะจ่ายเงินเนี่ยมันก็เยอะพอสมควร <laughs> คือเรื่องที่จะอยากใช้อ่ะมีเยอะคุณก็ต้องหักห้ามใจแล้วก็พิจารณาให้ดีว่าโอเคละฉันจะใช้เฉพาะที่จำเป็นฉันจะไม่ใช้แบบว่าฟุ่มเฟือยนะคะต้องหักห้ามใจด้วยมีวินัยให้มาก ความรักว้าวุ่นใจค่ะคนโสดก็มีใครบางคนมาทำให้คุณว้าวุ่นใจนะคะได้พูดได้คุยกับใครบางคนที่มันมีแรงดึงดูดนะคะนะบางท่านเจอคนเจ้าชู้หรือบางท่านตัวคุณเองอาจจะแอบรักแอบชอบกับใครบางคนที่ไม่เหมาะที่จะไปรักกันเช่นเขามีแฟนแล้วหรือเขาเจ้าชู้รู้ว่าเขาไม่จริงจังกับเราแต่เราก็ยังอ่อนไหวกับเขามันก็จะออกแนวนั้นนะคะพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องก็แล้วกันนะคะ หักห้ามใจด้วยแล้วอย่างสาวๆนะคะถ้ามีคนแปลกหน้ามาพูดมาคุยชักชวนนู่นนี่นั่นนะคะดูท่าทีไม่ไว้ใจนี่อย่านะอย่าไปหวั่นไหวอย่าไปเจออย่าไปทำอะไรให้มันสุ่มเสี่ยงนะคะมีโอกาสที่จะโดนเอาเปรียบได้ เรื่องความรักของคนมีแฟนมีคู่ต้องควบคุมอารมณ์อย่างเดียวเลยนะคะอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวงนะคะใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผลก็อาจจะสร้างปัญหาทำให้แบบว่ามันมีโกรธมีทะเลาะได้นะคะ สุขภาพยังถือว่าแข็งแรงค่ะ อาจจะต้องมีการคิดการพิจารณาการวางแผนการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นอาจต้องมีเรื่องใช้เงินใช้ทองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าดูแลตามอาการก็แล้วกันนะคะ คนเจ็บป่วยก็อาจจะยังไม่ได้หายดีในเร็ววันเนาะ ก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆประคับประคองไปค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอังคาร 1710 นะคะ 1710 การงานวันนี้สบายๆนะคะ อาจจะดูอืดๆเอื่อยๆไปนิดนึงนะคะ เน้นที่การวางแผนงาน เน้นที่การประคองตัวประคองสิ่งที่ทำได้ไปก่อนนะคะ คนที่ตกงานนะอาจจะไม่ได้โดดเด่นว่าไปทำงานแล้วจะต้องประสบความสำเร็จไปสัมภาษณ์งานแล้วจะได้นะ คุณต้องใส่ความกระตือรือร้นให้มากขึ้นนะคะ วันนี้อาจจะมีข่าวดีเข้ามาอยู่ แต่ว่าบางทีข่าวดีมันอาจจะมายังไม่แบบ 100% คุณอาจจะเช่น คุณอาจจะรู้ว่าเอาที่นี่เขารับสมัครงานนะ อันนี้เริ่มมีข่าวดีมาว่าเรามีโอกาสจะได้นะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นในวันนี้ แต่อาจจะต้องยืดระยะเวลาไปหน่อย คือมันต้องใช้เวลากว่าที่งานจะประสบความสำเร็จกว่าที่ข่าวดีจะมาถึงนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่วันนี้ทำงานอย่างไม่เครียดสบายๆค่ะ การเงินเนี้ยดีมากนะคะ แม้งานจะอืดๆเอื่อยๆไปบ้าง แต่เงินเนี้ยดีเลยทีเดียวนะคะ เงินคล่องตัวหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นคิดอะไรได้นะ ต่อให้เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจ โอ๊ยจังหวะเหมาะวันนี้อยากจะพักก่อน ก็ต้องลุยมากหน่อยนะคะ เพราะว่าโอกาสในการหาเงินหาทองมาแล้ว เพราะว่าวันนี้ดวงการเงินดี คนที่เดือดร้อนผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ ถือว่าสบายค่ะเรื่องเงิน ความรักก็ดีนะ คนโสดก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ตัวคุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนมุมมอง ปรับเปลี่ยนแนวคิด ปรับเปลี่ยนเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะนะเพื่อให้ดึงดูดคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะ ถ้าอยากจะมีแฟนนะคะ ถ้าอยากที่จะ บอกลาความโสดเนี่ย วันนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็ตามแต่ลองพิจารณาดูว่าเราจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง เพื่อจะดึงดูดคนใหม่ๆ หรือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนใหม่นะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ก็ต้องตื่นเต้นกันหน่อยนะคะ อย่าปล่อยให้ความรักจืดชืดเฉยชานะคะ ต้องทำอะไรที่มันแบบว่าตื่นเต้น มีหวือหวาบ้างนะคะทำอะไรที่ไม่เคยทำนะคะ ชวนจากที่ปกติกินข้าวกันที่บ้านก็ชวนแฟนไปกินข้าวนอกบ้านชวนกันไปเที่ยวไปอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆ แปลกใหม่ที่ทำให้ความรู้สึกมันแบบตื่นเต้นมากขึ้นนะคะ หัวใจเต้นแรงขึ้นหน่อย สุขภาพนะคะ แข็งแรงค่ะ ใครที่ต้องขับรถทางไกลต้องเดินทางนะก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็อย่าใจร้อน คือบางที บางทีเราอาจจะใช้งานร่างกายเยอะไปหรือบางทีขับรถแล้วก็ใจร้อนวู่วามก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะแต่โดยรวมแล้วถือว่าแข็งแรงนะครับอยากที่จะให้เพิ่มความระมัดระวังไม่ใช่อารมณ์ในการใช้ชีวิตมากกว่านะคะคือบางทีเราทำอะไรที่แบบว่าพอใจร้อนเกินไปโอกาสบาดเจ็บโอกาสที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ยังมีอยู่นะคะแต่พื้นฐานแล้วแข็งแรงดีอยู่นะคะคนเจ็บป่วยก็ เริ่มจะฟื้นตัวแล้วนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณ394ค่ะ394การงานวันนี้เด่นในเรื่องของการตลาดการประสานงานนะคะการวางแผนงานการวางแผนขยับขยายนะเรื่องของ การติดต่อประสานงานนี่จะโดดเด่นนะการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้ถ้าเราเน้นในด้านนี้ก็จะทำให้งานมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโตได้นะคะลองพยายามที่จะวางแผนดูเนาะยังไงก็ตามแต่นะคะอาจจะเป็นวันที่คิดที่พิจารณาเพื่อที่จะให้งานมันก้าวหน้าค่ะ แต่อาจจะมีความล่าช้าเล็กน้อยค่ะเรื่องของการเงินนะมีใช้จ่ายสบายค่ะการเงินไม่เดือดร้อนเลยนะคุณเองคุณอาจจะจ่ายมากหน่อยเรื่องของการกินการอยู่เรื่องของความสะดวกสบายนะสนองนี้ตัวเองอยากกินอะไรฉันก็จ่ายไม่อั้นเลยนะคะแต่โดยรวมแล้วถือว่า ยังมีเงินใช้จ่ายนะคะใครที่เดือดร้อนเรื่องของการเงินมีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะพร้อมจะให้การสนับสนุนพร้อมจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีคำแนะนำดีๆเรื่องการเงินให้ด้วยนะคะ ความรักอาจจะนิ่งหน่อยนะคนโสดก็ถ้าเป็นผู้ชายวันพุธนะคะทำแต่งาน ไม่สนใจอะไรนะคะใครที่แบบว่าบางทีคุณรักคุณชอบใครเนี่ยคุณก็จะมีการแสดงออกอยู่หรอกเนาะแต่ว่าบางทีด้วยความเป็นคนที่ไม่โรแมนติกไม่รู้จะแสดงออกยังไงไม่รู้จะจีบยังไงนะคะคุณก็จะไปแบบตรงๆทื่อๆนั่นแหละอาจจะแบบว่ารอให้ผู้หญิงเขาเข้ามาหาเนาะส่วนสาวๆวันพุธนะคุณเจอคนถูกใจแน่นอนแหละนะแต่ว่าเขาอาจจะยังนิ่งๆเฉยๆนะคะเขามาดเยอะนะคะมาดเยอะคุณเองคุณต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่า แสดงออกให้เขาเห็นว่าฉันก็ชอบเธอนะเธอก็จีบฉันได้แล้วหรือถ้าคุณจีบเองได้คุณจีบไปเลยนะคะเพราะว่าถูกใจคุณอยู่แล้ว ความรักคนมีแฟนมีคู่นะก็ไม่ค่อยตื่นเต้นหวือหวาไม่มีอะไรที่แบบว่า <laughs> นั่นเท่าไหร่คือมันเหมือนกับคุยกันก็คุยเรื่องงานนะคะวันนี้อาจจะมีความกดดันเล็กน้อยนะใครบางคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะพยายามควบคุมอีกฝ่ายนึงเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องพยายามที่จะเข้าใจกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ฝ่ายชายนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเกิดวันพุธหรือเป็นแฟนคุณนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะรู้สึกว่าแฟนเข้มงวดกับคุณจังเลยนะจับจ้องคุณเป็นพิเศษนะก็ต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันหน่อยนะเขาอยากให้คุณดูแลเอาใจใส่เอาอกเอาใจเขานะคะอยากให้คุณเชื่อฟังเขาส่วนผู้ชายวันพุธนะบางทีคุณอาจจะต้องเข้มงวดน้อยลงหน่อยแล้วก็หวานแล้วก็โรแมนติกให้มากขึ้นนะคะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือเวลาที่เราไปพบปะผู้คนมันมีโอกาสที่คุณจะเจ็บป่วยนะคะหรือป่วยไข้จากการที่ไปใกล้ชิดกับคนอื่นมากเกินไปโดยที่ไม่ระมัดระวังตัวเองนะคะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังค่ะจะป่วยเพราะใกล้คนอื่นแหละ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณ2118ค่ะ2118การงานนะวันนี้ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะบริหารจัดการเรื่องของจัดลำดับความสำคัญนะบริหารจัดการเวลานะบางทีคุณอาจจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกินไปหรือเปล่านะคะทำให้งานที่แบบว่าควรจะดีควรจะเนี้ยบกว่านี้อาจจะไม่ดีหรืองานเสร็จไม่ทันเวลานะคะนี่คือสิ่งที่ต้อง พยายามที่จะจัดสรรให้ดีบริหารจัดการให้ดีบางคนทำงานเยอะเกินไปนะคะ แต่ยังถือว่าเอาตัวรอดได้นะ เรื่องของการเงินค่ะได้เงินจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่กิจการใหม่นะคะสิ่งเหล่านี้นะการทำอะไรใหม่ๆหรือการใส่พลังในการทำมาหากินให้มากขึ้นกระตือรือร้นให้มากขึ้นนะคะจะทำให้ ได้เงินได้ทองมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะลุยงานให้เยอะเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นค่ะ ความรักวันนี้ไม่ต้องสนใจความรักค่ะคนโสดก็วุ่นวายใจไม่สบายใจนะคะรักใครชอบใครก็รู้สึกมันออกแนวเศร้าไม่สบายใจเสียใจมากกว่าที่จะมีความสุขเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะโสดสถานะไหนมันมีแนวโน้มว่า เหงาหงอยเศร้าสร้อยแล้วก็ทุกข์ใจนะเอาเป็นว่าอย่าไปคาดหวังนะ พยายามที่ทำตัวให้สนุกสนานสดชื่นมีชีวิตชีวาให้มากแล้วกัน ความรักคนมีแฟนมีคู่นะก็ไม่สบายใจค่ะ อาจจะเหมือนกับแฟนไม่สนใจมีอะไรหรือเปล่าเริ่มระแวงเริ่มกังวลว่าเขาไม่รักเราแล้วเหรอหรืออะไรยังไงนะคะทำไมมันเป็นแบบนี้โอ้ยคิดมากคิดเยอะนะคะพยายามมองในแง่ดีหาแง่มุมดีๆในความสัมพันธ์ดีกว่านะคะก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันแหละว่ามันต้องมีวันแบบนี้บ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ สุขภาพค่ะถือว่าแข็งแรง ใครที่เจ็บป่วยนะคะต้องรีบรักษาอย่าปล่อยให้อาการเจ็บป่วยของคุณหายเองอย่าคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นต้องรักษาก่อนที่มันจะบานปลายและรักษายากนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ161 161คนเกิดวันศุกร์วันนี้เรื่องของการงานต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะคิดว่างานจะเสร็จทันเวลาอ้าวมันล่าช้ามันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นทำให้แบบว่าต้องมาเครียดต้องมากดดันอะไรพวกนี้นะคะหรือบางทีอาจจะ คือบางทีมันเป็นปัญหาหรือมันเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะเพราะฉะนั้นต้องมีแผนสำรองแล้วจะได้ตั้งสติแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้คือบางทีมันมีปัญหาเฉพาะหน้ามาแบบว่า <laughs> มาทำให้คุณเครียดอะเนาะ เรื่องของการเงินนะต้องมีวินัยให้มากขึ้นหน่อยค่อนข้างใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะวันนี้ใจดีมากกว่าปกติ ตามใจตัวเองตามใจคนรอบข้างประมาณนี้เนาะแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีใช้จ่ายสบายๆค่ะ ความรักอุ๊ยตื่นเต้นนะวันนี้คนโสดมีโอกาสจะ ได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับใครบางคนที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยดีเจอคนที่แบบว่าคุยแล้วสนุกคุยแล้วแบบว่าตื่นเต้นคือบางทีต้องบอกว่าหัวใจเต้นแรงเลยล่ะวันนี้แต่ว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะถ้าคุณได้คุยกับใครสักคนคุณจะรู้สึกว่าคุณชอบคุยแล้วมีความสุขรู้สึกว่ามันก็โอเคเนาะแต่ว่าเขาอาจจะคุยกับคุณวันนี้แล้ววันต่อๆไปอาจจะหายไปนะหรือยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เจอคนเจ้าชู้เจอคนมีเสน่ห์แต่ว่าอาจจะดูกันล่อนกันล่อนไปนิดนึงนะทำให้เหมือนกับว่าไปคาดเดาคาดหวังไม่ได้เขายังไม่จริงจังกับคุณคุณก็ยังไม่ต้องไปจริงจังกับเขานะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ต้องเน้นนะคะตื่นเต้นหวือหวามีเซอร์ไพรส์นะคะไม่ว่าคุณเซอร์ไพรส์แฟนหรือแฟนเซอร์ไพรส์คุณนะคะหรือทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปนะคะยังไงก็ตามแต่วันนี้นะคะต้องมีอะไรพิเศษหน่อยแล้วนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อให้ทุกอย่าง มันดีแล้วก็มันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ สุขภาพค่ะถือว่าแข็งแรงนะตัวคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบ เดินนานยืนนานแล้วก็ไม่ค่อยได้นั่งก็จะมีแบบว่า ปวดขาปวดเข่าบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะถือว่าเล็กน้อยเพราะยังไงก็ตามแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงแล้วก็รับมือได้นะคะคนที่เจ็บป่วยนะอาการที่จะหายดีเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะคะก็คงจะต้องมองหาหนทางในการที่จะรักษาแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่เพียงแต่ว่าบางทีมันต้องรอหน่อยนะคะใจเย็นๆเนาะ หายแต่ช้าหน่อย คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์ค่ะ71020ค่ะ71020การงานวันนี้นะต้องจัดสรรเวลาให้ดีนะคะบางทีทำอะไรเยอะเกินไปก็อาจจะมีผิดพลาดมีหลงลืมนะต้องตั้งสติดีๆคือบางทีด้วยความที่บางทีภาระเยอะเราอันนั้นก็ทำอันนี้ก็ต้องทำอาจจะมีแบบว่าหลงลืมหลงหูหลงตาแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้ ถ้าต้องทำงานใกล้ชิดกับคนอื่นหรือทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะมีโดนเอาเปรียบบ้างนะบางทีเพื่อนร่วมงานนะโยนงานให้คุณคุณต้องรับผิดชอบคนเดียวงานตัวเองก็หนักยังต้องไปดูให้คนอื่นด้วยประมาณนี้เนาะก็คงจะต้อง ใช้คำว่ายังไงดีอะคือบางท่านก็อาจจะแบบว่า โดนเอาเปรียบโดยที่อีกฝ่ายตั้งใจหรือบางทีอีกฝ่ายไม่ตั้งใจมันเป็นความจำเป็นก็พิจารณาตามสมควรกันแล้วกันนะคะเอาแบบว่าอย่าให้งานเราเดือดร้อนอย่าให้งานเราเสียหายนะคะ บางทีวันนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะมี โดนเอาเปรียบมีเพื่อนร่วมงานแบบมีลับลมคมในไม่หวังดีกับเราก็ต้องเราต้องใช้ไหวพริบด้วยนะคะต้องมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีเนาะ เรื่องของการเงินค่ะยังภาระเยอะนะคะรู้สึกว่าวันนี้ภาระเยอะค่าใช้จ่ายอาจจะมาหนักหน่วงไปหน่อยนะถ้าจะให้ดีคือมันเหมือนกับว่าคุณไม่สามารถที่จะอยู่แบบสบายๆได้นะวันนี้บางทีก็ต้องเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะอาจจะต้องเร่งในเรื่องของการงานนะคะเร่งทำงานให้เยอะมากขึ้นเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นแต่ถ้าใครที่เราคือทำงานเต็มที่แล้วงานทำได้แค่เนี้ยในเวลา 24 ชั่วโมงของคุณสิ่งที่ต้องทำคือบางทีถ้าเป็นไปได้พยายามลดภาระค่าใช้จ่ายลงบ้างนะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะบางทีคุณแบกเยอะไปหรือเปล่านะนี่ต้องพิจารณามันเหมือนมันต้องเหนื่อยในการหาเงินนะคะ เรื่องของความรักนะวันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะแม่หมอมองว่าดีค่ะคนโสดเองนะคุณจะรู้สึกว่าโอเคละเอามีโอกาสที่จะมีได้พูดได้คุยกับใครบางคนมีใครบางคนเข้ามาพูดมาคุยทำให้คุณรู้สึกดีเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ๆกลับมามีความรู้สึกแบบดีๆอีกครั้งนะคะเช่นบางทีอาจจะเป็น คนใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าพูดคุยกันแล้วรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานเหมือนขนาดเพิ่งคุยกันวันนี้วันแรกคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนคุ้นเคยกันจังเลยแล้วก็จะรู้สึกดีรู้สึกแบบ มีโอกาสจะสานสัมพันธ์ต่อไปด้วยนะบางท่านก็จะเป็นการวนเวียนคนเก่าแฟนเก่านะคะกลับมาพูดมาคุยกันอีกรอบนะคะกลับมาปรับความเข้าใจอาจจะกลับมาคบกันอีกครั้งประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะยังไงก็ตามแต่ถือเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเรื่องความรักค่ะทุกอย่างจะชัดเจนนะว่าจะเอายังไงกับใครเนาะความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะก็ถือว่าดีค่ะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะคนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะก็วางแผนจะไปต่ออีก step หนึ่งแล้วล่ะนะคนที่ ทะเลาะกันคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะวันนี้มีโอกาสได้เคลียร์ใจนะได้ช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหามีโอกาสที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิมทุกอย่างจะชัดเจนนะคะส่วนใครอยากจะเลิกก็มีโอกาสที่จะเลิกกันด้วยดีด้วยนะคะเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอยังมองว่ามันออกไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณโอเคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ สุขภาพนะใจร้อนนะความใจร้อนการทำอะไรที่เร็วเกินไปหรือทำอะไรที่เยอะเกินไปอาจจะทำให้คุณบาดเจ็บได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจเกินไปอย่าใจร้อนทำอะไรอย่าเร็วนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะก็จะ โอเคเองนะคะคือจริงๆแล้วดวงสุขภาพถือว่าคุณแข็งแรงแต่ความใจร้อนอาจจะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะคะ ดวงประจำวันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ